กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในห้างฟุตบอลนะครับผมคือวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2568 นะครับแล้วก็ค่ำคืนแบบนี้นะฮะผมหยิบมาฝากกันถึง 6 คู่นะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนที่ผมหยิบมาฝากก็จะไปศึกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะฮะก็จะเป็นหน้าของฝรั่งเศสนะครับเปิดบ้านกับยูเครนคู่ที่ 2 อังกฤษนะครับเปิดบ้านกับเซอร์เบียคู่ที่ 3 ไอร์แลนด์เจอกับโปรตุเกสคู่ที่ 4 มอลโดวาเจอกับอิตาลีคู่ที่ 5 นอร์เวย์นะครับเจอกับเอสโตเนียและคู่สุดท้ายคู่ที่ 6 นะครับผมก็จะเป็นด้านของอาร์เมเนียนะครับเปิดบ้านกับฮังการี ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีกันถึง 3 คู่เลยนะครับและก็จะเป็นหน้าของคู่แรกถึงคู่ที่ 3 เช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์ตอบที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะเลือกทาย1คู่ 2 คู่ 3 คู่ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะฮะหรือว่าเวลา 01:45 น.แล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาให้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะฮะฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผลการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับซึ่งจะเป็นหน้าฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอกับยูเครนนะครับผมในเวลา 02:45 น.แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับตอนที่2เมตรแล้วก็ราคา2ไหลลงมาอีก1คลิกนะครับผมอยู่ที่1เมตร75นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร โดยในคู่นี้นะครับเราก็จะไปกันในกลุ่มดีนะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านฝรั่งเศสพวกเขาก็เป็นจ่าฝูงแข่งไป4ครั้งชนะไป3เสมอ1ยิงไป9เสียไป3นะครับเก็บไปได้อีก10แต้มแล้วก็ทางฝั่งยูเครนนะฮะตอนนี้พวกเขาไปรองจ่าฝูงนะครับแข่งไป4ครั้งชนะไป2เสมอ1แพ้1ยิงไป8เสียไป7เก็บมาได้อีก7แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับผมก็เจอถึง2ครั้งซึ่งจะเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก2ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่ 2-0 และถ้าเรามาดูฟอร์มสิมาล่าสุดของเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับผมพวกเขาชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอไปอีก2แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง2ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม10 เกมมานี้วินมาได้ถึง4ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก3ครั้ง นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับไอซ์แลนด์มานะครับที่ 2-2 แล้วซึ่งทางฝั่งยูเคนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 5 ครั้ง ยันเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.8 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้วินไปได้ถึง 4 ครั้ง จบเกมสูงอีก 5 ครั้งนะครับผม นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะอาเซอร์ไบจานมานะครับที่2-1แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้เลยนะครับชนะไปกันถึง 3 ครั้ง แล้วก็ยันเสมอไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งจะมียันเสมอกับอิสราเอลที่ 0-0 ชนะโครเอเชียไปได้อีก 2-1 ชนะไอซ์แลนด์ที่ 2-1 แล้วก็ชนะอาเซอร์ไบจานได้ 3-0 ซึ่งทางฝั่งยูเคเองนะครับผมฟอร์มบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับชนะไปถึง 2 ครั้ง ยันเสมอไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะนิวซีแลนด์ได้ 2-1 เสมออาเซอร์ไบจานไปอีก 1-1 แล้วก็ชนะไอร์แลนด์ไปได้ที่5-3นะครับ แล้วก็สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศสก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของเดซิเล่ดูเอนะครับแล้วก็อุสมานเดเมเร่เนื่องจากมีการบาดเจ็บอยู่นะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่นะครับช่องฟิลิปมาเตต้านะครับผมแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับแล้วก็ทางฝั่งยูเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อด้านของวลาดิลาฟวานัฟอาซาโบโรชินนะครับผมแล้วก็โอเล่โอเซเลโก สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะฮะฟอร์มในรอบคัดเลือกของพวกเขาถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะครับชนะไปกันถึง 3 ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับผมซึ่งทางฝั่งยูเครนก็ถือว่ามาดีไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก 1 ครั้ง ถ้าว่ากันตามโมเมนตัมนะฮะตั้งฝั่งของฝรั่งเศสยังไงก็ดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะครับโดยที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของฤดูกาลวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะฮะชนะไปถึง 4 ครั้งติดแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของฝรั่งเศสนะครับที่1.75 เมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับก็จะเป็นหน้าของอังกฤษนะครับเปิดบ้านกับเซอร์เบียในเวลา 2:45 น.ให้ในแคบแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งอังกฤษนะครับผมตอนที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกนะครับอยู่ที่1.75 เมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2.75 เมตรนะครับ โดยที่คู่นี้นะครับเราก็จะไปในกลุ่ม K นะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านอังกฤษก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป6ครั้งแล้วก็เหมาชนะไป6ครั้งรวดยิงไป18ไม่เสียสักลูกนะครับเก็บไปได้อีก18แต้มและซึ่งทางฝั่งของเซอร์เบียเองนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่3แข่งไป6ครั้งชนะไป3เสมอ1แพ้2ยิงไป7เสียไป7นะครับเก็บไปได้อีก10แต้ม Head to Head ของคู่นี้นะครับผมก็จะมีเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับและซึ่งเป็นทางฝั่งอังกฤษนะฮะที่สามารถเหมาชนะไป 2 ครั้งรวดเลยนะครับและแถมนัดล่าสุดคู่นี้พบกัน ก็จะเป็นทางฝั่งอังกฤษที่สามารถบุกไปถล่มมาได้ถึง 5-0 แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอังกฤษนะครับพวกเขาชนะไปถึง 9 ครั้ง และก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง 3 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.3 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้วินไปได้ถึง 5 ครั้ง จบเกมสูงอีก 6 ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปถล่มรัสเวียนะครับผมที่ 5-0 ส่วนทางฝั่งเซอร์เบียนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่4ครั้ง ยันเสมอ 4 แพ้ไปอีก 2 ครั้งเองนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.9 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้วินไปได้ถึง 3 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งบุกไปเอาชนะอันดอร่ามานะครับที่3-1 แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านอังกฤษนะฮะโดย4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง 3 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะรัสเวียไปได้ที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับเซเนกัลไปนะครับที่ 3-1 ซึ่งจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับผมนัดต่อมาก็ชนะอันดอร่าที่ 2-0 แล้วก็ชนะเวลไปได้อีก 3-0 ส่วนทางฝั่งของเซอร์เบียนะครับฟอร์มนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับผมแถมชนะไปถึง 2 ครั้งติด แล้วก็ยันเสมอไปอีก 3 ครั้งติดไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ 1-1 เสมอออสเตรียไปอีก 1-1 ต่อมาก็เสมอกับแอลเบเนียไปอีก 0-0 ชนะรัสเวียไปอีก 1-0 แล้วก็ชนะอันดอร่าที่3-1นะครับ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านอังกฤษสำหรับรอบนี้นะครับผมจะไม่มีชื่อหน้ามาร์เกฮีกองหลังจากคริสตัลพาเลซนะครับผมรวมไปถึงกับผู้เล่นที่มาจากนิวคาสเซิล2คนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้านิกโป๊ฟและก็แอนโทนีกอร์ดอนนะฮะเนื่องจากมีการบาดเจ็บไปอยู่ทั้งคู่นะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของมาคัส รัชฟอร์ดแฮร์รี่เคนโบโยซาก้านะครับผมแล้วก็ดิแคนไลฟ์แล้วก็ทางฝั่งของเซอร์เบียนะครับผมรอบนี้จะไม่ชื่อด้านของวัญญาเมเลนโควิดนะฮะกองหลังจากนาโปลีนะครับเนมันยามักซิโมวิสกองหลังจากอัลซาบัฟก็อเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะฮะเนื่องจากมีการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้ารูกาโยวิสดูซานวลาโฮวิชนะครับฟิลิปคอสติสแล้วก็อเล็กซานดาสแตนโควิชนะครับผม สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านอังกฤษนะฮะตอนนี้พวกเขาได้ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างเซอร์เบียนะก็ต้องรอรุ้นกับอันดับที่ 2 ของพวกเขานะครับเพราะว่าจะต้องไปแข่งกับทางด้านของแอลเบเนียนะครับผมตอนนี้พวกเขาตามอยู่เพียงแค่1แต้มเองนะฮะตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งของเซอร์เบียนัดนี้ยังไงก็น่าจะต้องเล่นแบบให้เด็ดขาดเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวัดใจนะฮะรองไปหน้าของเซอร์เบียนะครับที่1.75 เมตร เรามาต่อกันคู่ที่3แล้วนะครับก็จะเป็นหน้าไอซ์แลนด์เจอกับทางหน้าของโปรตุเกสนะครับในเวลา 2:45 น.แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโปรตุเกสต่อที่1เมตรครึ่งและส่วนราคา2นะฮะไหลลงมาอีก1กิ๊กอยู่ที่1เมตร25นะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร โดยคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปกันในกลุ่ม F นะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่3นะครับแข่งมา4ครั้งชนะ1เสมอ1แพ้2ยิงไป4เสียไปอีก5เก็บมาได้อีก4แต้มนะครับและส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสนะฮะตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งไป4ครั้งชนะไป3เสมอ1ยิงไป11เสียไป4เก็บมาได้อีก10แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมาก็เจอเพียงแค่4ครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของโปรตุเกสที่เปิดบ้านเบียดชนะไปได้นะครับที่1-0และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูบอีก5ครั้งนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านเบียดชนะอาร์เมเนียไปนะครับที่1-0แล้วส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง4ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูบอีก7ครั้งนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับฮังการีไปครับที่ 2-2แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับผม5นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการชนะฟินแลนด์ไปได้ที่ 1-0 ชนะบัลแกเรียที่ 2-1 ต่อมาก็ยันเสมอกับทางด้านของเซเนกัลไปนะครับที่ 1-1 เสมอฮังการีไปอีก 2-2 แล้วก็สามารถชนะอาร์เมเนียไปนะครับที่ 1-0 แล้วส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับผมฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไป3ครั้งรวดแม้ว่าจะเป็นการชนะเยอรมันที่ 2-1 ชนะอาร์เมเนียไปได้ที่ 5-0 แล้วก็ชนะฮังการีที่ 3-2 แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งทางฝั่งชาวบ้านไอซ์แลนด์สำหรับรอบนี้นะฮะก็จะไม่เชื่อด้านของอีแวนเฟอร์กูสันนะครับแล้วก็เจสันมอรุมบี้เนื่องจากมีการบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่นะฮะรวมถึงทางด้านของไรอันแมนนี่นะครับผมที่ติดโทษมาเข้ามาเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อแจ็คเทเลอร์นะฮะจากอิปสวิชทาวน์เลียมสเกลจากเซลติกแล้วก็ทอยแพรอตนะฮะจากอาร์เซอัลมาส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับสำหรับรอบนี้ก็จะไม่เชื่อด้านของเบโตคอนคาเวสนะครับผมแล้วก็เนโตจากเชลซีนะฮะเนื่องจากมีการบาดเจ็บเป็นทั้งคู่นะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมราฟาเอลเรอัลเบโตซิลวาและก็บูโน่ฟรานเดส และถึงแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะฮะฟอร์มในบ้านจะดูดีก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากทางด้านของโปรตุเกสนะฮะแล้วซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะก็เพิ่งชนะมาได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมจาก6นัดล่าสุดของพวกเขานะครับแล้วส่วนทางฝั่งของโปรตุเกสเองนะฮะก็ถือว่าฟอร์มดีแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีสะดุดเสมอไปถึง2ครั้งเองก็ตามนะครับแต่ผมก็มองว่านัดนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์น่าจะลำบากอยู่พอสมควรนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของโปรตุเกสที่1เมตร25เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าของมอนโดวานะครับเปิดบ้านกับอิตาลีในเวลาตี 2:45 นนะครับซึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของอิตาลีตอนที่3เมตร25และก็กำแพงสูงต่ำที่3เมตร75เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปในกลุ่ม I นะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านมอนโดวาตอนนี้ลังท้ายลำดับที่5เลยนะครับแข่งไป6ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งยิงไป4เสียไป26เก็บมาได้อีกเพียงแค่1แต้มแล้วส่วนทางฝั่งอิตาลีนะฮะตอนนี้พอไปรองจ่าฝูงแข่งไป6ครั้งชนะไป5แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับยิงไป18เสียไป8เก็บมาได้อีก15แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอเพียงแค่2ครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งอิตาลีที่เหมาชนะไป2ครั้งรวดเลยนะครับแถมนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งอิตาลีที่เปิดบ้านชนะไปที่ 2-0 แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมอนโดวานะครับผมพวกเขาชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก7ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 3.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้วินไปได้เพียงแค่4ครั้งจบเกมสูบอีก5ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับเอสโตเนียมานะครับที่1-1 แล้วส่วนทางฝั่งอิตาลีนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมนะครับและแถม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูบอีก7ครั้ง นัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไปนะครับที่ 3-0 แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านมอนโดวานะครับสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาแพ้ไป3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้นอร์เวย์ไปที่ 5-0 แพ้เอสโตเนียไปอีก 3-2 และก็แพ้กับอิสราเอลที่ 4-0 ซึ่งทางฝั่งอิตาลีนะครับฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้งและก็แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยที่มีแพ้นอร์เวย์ที่ 3-0 ชนะอิสราเอลไปอีก 5-4 แล้วก็ชนะเอสโตเนียไปได้ที่ 3-1 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านมอนโดวานะครับแล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับผมจะไม่ชื่อหน้าของนิชิต้ามอตพานะครับผมเนื่องจากมีการบาดเจ็บเข้ามานะครับส่วนตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อด้านของวิจิลิโอปอสโตลาซี เซอร์คิโอ เปอร์ซิอุนนะครับผมแล้วก็วิกเตอร์โบกาเซียกแล้วก็ทางฝั่งอิตาลีนะครับผมรอบนี้จะไม่เชื่อหน้าของมอยเซ่ครีนนะครับผมและส่วนที่เหลือก็พร้อมออกโรงกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของจาโคโม ราสปาโดลีมาริโอ โรตคีริคาโด ออสโซลินีแล้วก็ซันโด โตนาลีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าทางฝั่งอิตาลีถือว่านอนมาแต่ไกลเลยนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านมอนโดวานะฮะพวกเขาหาชัยชนะไม่เจอถึง8นัดติดเลยนะครับแถมพวกเขาสามารถยันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งรวดเลยนะฮะแล้วส่วนทางฝั่งอิตาลีนะครับผมก็อยู่ในช่วงที่โมเมนตัมค่อนข้างได้จัดดูดีเลยนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถเหมาชนะไป5ครั้งรวดเลยนะครับแถมทำประตูไปได้ถึง18ประตูเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อแนวอิตาลีนะครับที่3เมตร25ต่อมาในคู่ที่5นะครับก็จะเป็นหน้านอร์เวย์เปิดบ้านกับเอสโตเนียนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งนอร์เวย์นะครับต่อที่3เมตร75แล้วก็กำแพงสูงต่ำที่4เมตรครึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้เราก็ยังอยู่กันในกลุ่มไอนะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านนอร์เวย์ตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงแค่ไม่6ครั้งแล้วก็เหมาชนะไป6ครั้งรวด ยิงไป29เสียไป3นะครับเก็บมาได้อีก18แต้มส่วนทางฝั่งเอสโตเนียนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่4นะครับแข่งมา7ครั้งชนะไป1เสมอ1แพ้5ยิงไป7เสียไป17เก็บมาได้อีก4แต้มนะครับ Head to Head 8ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะฮะก็เจอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของนอร์เวย์นะครับผมที่สามารถบุกไปรูปคมมาได้เพียงแค่1-0ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับผมถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับ10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง9ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง4ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้วินมาได้ถึง7ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก7ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับนิวซีแลนด์ไปนะครับที่1-1ซึ่งทางฝั่งเอสโตเนียนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอไปอีก3แพ้ไปอีก6ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.8 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับมอนโดวาไปนะฮะที่1-1และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นการชนะฟินแลนด์ไปที่ 1-0 ชนะมอนโดวาที่11ประตูต่อ1ต่อมาก็ชนะอิสราเอลไปได้อีก 5-0 นะครับแล้วก็ยันเสมอนิวซีแลนด์ไปอีก 1-1 ซึ่งทางฝั่งเอสโตเนียนะครับฟอร์มนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้สโลวาเกียไปที่ 1-0 แพ้อิสราเอลไปอีก 2-1 แล้วก็สามารถชนะมอนโดวาที่ 3-2 นะครับส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านคือการที่บุกไปแพ้กับอิตาลีมานะฮะที่ 5-0 แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับสำหรับรอบนี้จะไม่มีชื่อหน้าของมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บอยู่นะฮะและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ออสการ์บ๊อบแล้วก็อันโตนิโอนูซานะครับแล้วก็ทางฝั่งเอสโตเนียนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาเพิ่มเติมจากรอบที่แล้วนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าเราโนซัปปิเนนโรบี้ซามานะครับผมแล้วก็โรโก้โรเบิร์ตชัย แล้วก็สำหรับคู่นี้นะก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์เวย์ก็ถือว่านอนมาได้ไกลเลยนะครับแล้วบวกกับฟอร์มของพวกเขาเองนะครับผมที่ถือว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับโดยที่ผลงาน6นัดจากรอบแบ่งกลุ่มก็สามารถทำประตูไปได้ถึง29ประตูเลยนะครับผมแล้วส่วนทางฝั่งเอสโตเนียเองนะครับผมก็ยังหาชัยชนะไม่เจอถึง6ครั้งติดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของนอร์เวย์นะฮะที่3.75 เมตรนะครับ เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่ 6 ของเรานะครับผมก็จะเป็นด้านของอาร์เมเนียนะครับเปิดบ้านจากฮังการีในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งฮังการีต่อที่ 1 เมตร ส่วนราคา2นะครับไหลลงมาอีก1กิ๊กอยู่ที่ 0.75 แล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75นะครับ โดยในคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปกันในกลุ่ม F นะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เมเนียตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 เลยนะฮะแข่งไป4ครั้งชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งยิงไปเพียงแค่2เสียไปอีก9เก็บมาได้อีกเพียงแค่3แต้มแล้วก็ทางฝั่งฮังการีนะครับผมตอนนี้บอกเขาไปรองจ่าฝูง แข่งไป4ครั้งชนะไป1เสมอ2แพ้1ยิงไป8เสียไป7นะครับเก็บมาได้อีก5แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้นะครับเจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งฮังการีที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่2-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เมเนียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก7ครั้งเลยนะครับผมโดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.7 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้วินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้กับไอซ์แลนด์มานะฮะที่1-0แล้วส่วนทางฝั่งฮังการีนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.1 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับโปรตุเกสมานะครับที่ 2-2แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านอาร์เมเนียนะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้หมู่เกาะแฟโรไปที่ 1-0 แพ้จอร์เจียไปอีก 3-0 แพ้โปรตุเกสไปอีก 5-0 แล้วก็ชนะไอซ์แลนด์ที่ 2-1 ซึ่งทางฝั่งฮังการีนะครับผมฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ยันเสมอถึง2ครั้งแล้วก็ชนะไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะอาเซอร์ไบจานไปที่ 2-1 เสมอไอซ์แลนด์ที่ 2-2 เสมอโปรตุเกสไปอีก 2-2 แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านอาร์เมเนียนะครับสำหรับรอบนี้นะครับจะไม่มีชื่อด้านของอูโกชุกูอิกูเนื่องจากมีการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงกันตาหน้าของทิกรานบาเซกยานะครับผมที่ติดโทษไปเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อด้านของซิรายานชาโกยานนะครับแกรนลีออนนาลอสแล้วก็อาตูเซโรเบียนนะครับแล้วส่วนฝั่งฮังการีนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อด้านของบานาบาสวากาโรมันซันไรนะครับแล้วก็เบนเตโกสโบรา สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เมเนียนะฮะก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าพวกเขาอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มตกแบบต่อเนื่องเลยนะครับโดยที่ผลงานไปนัดล่าสุดของฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอไปอีก1แล้วก็แพ้ไปอีก6ครั้งเลยนะฮะซึ่งตัดภาพมาฝั่งฮังการีนะครับผมที่ถือว่าค่อนข้างที่จะขาดความสม่ำเสมออยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพรวมของพวกเขาก็ถือว่าดูน่ามั่นใจมากกว่าแบบมากๆเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของฮังการีที่ .75 นะครับ และเป็นไงบ้างผม6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะผมขอกราบอภัยล่วงหน้าเลยนะครับผมแล้วก็6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคู่แรกผมต่อหน้าของฝรั่งเศสนะครับที่1.75 เมตรคู่ที่2รองเซอร์เบียไปนะฮะที่1.75 เมตรนะครับ และคู่ที่3ต่อโปรตุเกสไปอีก1.25 เมตรและคู่ที่4นะครับต่ออิตาลีไปอีก3.25 เมตรนะครับคู่ที่5ต่อนอร์เวย์ไปอีก3.75 เมตร และคู่สุดท้ายคู่ที่6นะครับผมต่อหน้าของฮังการีนะครับที่ .75 นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะก็ถือว่าวันต่อเพียบเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีกันถึง3คู่เลยนะครับและก็จะเป็นหน้าของคู่แรกถึงคู่ที่3เช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์ต่อทีวีใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะเลือกทาย1คู่2คู่3คู่ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะฮะหรือว่าเวลา 01:45 น.แล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาให้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด24ชั่วโมงยังไงสำหรับวันนี้นะฮะตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ